โอเคงั้นเราไปต่อกันที่พี่โจครับพี่โจสวัสดีครับ
สวัสดีครับบอมครับ สวัสดีครับ นักลงทุนทุกท่านครับ
เชิญเลยครับพี่
วันนี้มีงบเอาหมดเลยป่ะ
5ตัว
<laughs> บอมมันเยอะมาก
เอาทีละตัวก็ได้พี่ค่อยๆของพี่นี่คือเพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาเราไม่ค่อยคุยกันเรื่องเพราะปกติ
โอเค
property อ่ะจะออก late สุดเลยส่วน sector อื่นๆเนี่ยเราจะพอเห็นเค้าโครงมาแล้วแบงก์ไฟแนนซ์ปิโตรค้าปลีก ICT นะแต่เรายังไม่ได้คุยเรื่องงบจริงๆจังๆในฝั่งของตัว
ได้
อสังหาเลยขอพี่โจเอาทีละตัวเลยครับ
ครับ งั้นขอที่ AP ก่อนนะครับกำไรไตรมาส 3เนี่ย 1,150 ล้านนะครับก็ติดลบไป 20% year on year แต่ว่า improve ขึ้น 15% Q on Q ซึ่งตรงเนี้ยเป็นไปตามที่เราคาดแล้วก็ตลาดคาดนะครับโดยกำไรเนี่ยมีการ improve ขึ้น 2 ไตรมาสติดต่อกันละนะครับ เหตุผลหลักในไตรมาสนี้ก็คือมันมีคอนโด JV 2 โครงการเขาก็โอนตามคาดนะครับก็เลยทำให้ตัว equity income เนี่ยมันมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นมานะครับแล้วก็ไฮไลท์ที่สำคัญอันนึงของ AP ก็คือตัว gross margin ที่มีการขยายตัวขึ้นประมาณสัก 1.3 percentage point ขึ้นมาเกิน 30% ละ ซึ่งก็ถือว่าเป็นข้อมูลที่เป็นบวกนะครับเพราะว่ามันอาจจะ หมายถึงในเรื่องของการปรับตัวนะครับปรับ product mix นะครับแล้วก็การ เรียกอะไรเลยปรับต้นทุนการก่อสร้างเพื่อที่จะล้อไปกันกับตัว demand ที่ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ซึ่งก็ถือว่า AP ทำได้ดีนะครับแล้วก็เมื่อวานนี้มี analyst meeting นะครับทางผู้บริหารเนี่ยก็ให้ข้อมูลว่าเขาค่อนข้างมั่นใจว่า บนสถานการณ์ปัจจุบันนี้เนี่ยเขาน่าจะ control ตัว cost ได้ พอสมควรนะครับแล้วก็น่าจะทำให้ตัว
อืม
margin เนี่ยน่าจะยืนเหนือ 30% ไปได้ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวที่ดีบนช่วง1ปีที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โห margin ของกลุ่มเนี่ยลดลงอย่างต่อเนื่องแล้วก็ยังไม่เห็นสัญญาณการกลับตัวขึ้นนะครับก็ในไตรมาสที่3นี้ก็เห็นบางบริษัทเนี่ยส่งสัญญาณละนะครับแต่ว่าบางบริษัทก็อาจจะยังคง มี margin ที่ลดลงอยู่นะครับ ซึ่งจากตัวเลข2ไตรมาสแรกที่อาจจะยังไม่ค่อยดีมากนะครับแล้วปีที่แล้วที่ฐานสูงเนี่ยกำไร9เดือนก็ติดลบไป 19% นะครับแล้วก็คิดเป็น 69% ของสิ่งที่เราทำไว้ทั้งปีครับ เรายังคงชอบ AP นะครับเราเชื่อว่าไตรมาส4เนี่ยผลประกอบการเขาจะดีขึ้นนะครับจากในเรื่องของการเปิดตัวโครงการใหม่ที่เปิดเพิ่มมากขึ้นเยอะเขาจะเปิดอีก 24,000 ล้านนะครับ22 โครงการ ซึ่งตรงนี้เองเนี่ย จะในส่วนของเดือนตุลาเนี่ยเปิดไปประมาณสักหมื่นล้านแล้วเนี่ยทำยอดขายได้ประมาณสัก 4,500 นะครับซึ่ง 4,500 ถ้าเทียบกับ 3 ไตรมาสแรกที่อยู่ที่ 14,000 เนี่ย ก็เห็นว่ามันเป็นเลเวลที่ค่อนข้างสูงแล้วนะครับแล้วก็ในเดือนนี้กับเดือนหน้าก็จะมีโครงการใหม่เติมเข้ามาเพิ่มเพราะฉะนั้น
อืม
จะเห็นว่า take up rate ของ new project ของ AP เนี่ยแม้ว่าจะยังไม่ได้ดีเท่ากับในช่วงที่ peak แต่ว่าก็ดู improve ขึ้นจากในช่วง week 1-2 ไตรมาสที่ผ่านมานะครับเพราะฉะนั้นเราเชื่อว่าในส่วน Q4 Pre-sale จะดี แล้วก็ในมุมของตัว transfer เองก็จะมีคอนโดเสร็จใหม่เพิ่มเติมอีกหนึ่งโครงการเพราะฉะนั้น มีความเป็นไปได้สูงที่ Q4 จะเป็นกำไรที่เป็น peak ของปีนี้นะครับ สิ่งที่เราชอบ AP อันนึงก็คือในเรื่องของ discipline นะครับในการพัฒนาโครงการ คือเราก็พยายามที่จะแบบว่าหลอกล่อผู้บริหารนะครับถามนู่นนี่นั่นเนี่ยสุดท้ายเขาก็ไม่ยอมอยู่ดีนะครับเขาก็บอกว่าเขาจะลงทุนใหม่ ก็ต่อเมื่อมี
อืม
cash inflow เข้ามาเท่านั้นเขาไม่ speculate เพราะฉะนั้นเนี่ยในมุมนี้เราชอบเพราะว่ามันก็เป็นความแน่นอนเนอะ
มันชัดเจนดีอืม
ที่ถ้าเงินมันไม่เข้า เงินก็จะไม่ออก
อืม
DE ก็จะยืนประมาณนี้ความเสี่ยงทางการเงินน้อย แล้วก็ด้วยความสามารถในการขายของเขาที่อาจจะดูสูงกว่าคนอื่นโดยเปรียบเทียบเนี่ยมันก็ทำให้ในแง่ของฐานมันแน่นแล้วก็ค่อยๆโตขึ้นมาเรื่อยๆนะครับซึ่งตรงนี้ก็ เป็นอะไรที่ทำให้เราสบายใจในเชิงของการดำเนินงานนะครับราคาปิดล่าสุดเทรด PE 5.7 เท่านะครับปันผล 7% เรายังชอบนะครับเป็น outperform target price 9 บาทครับบอม
โอเคต่อเลยครับพี่โจ
สำหรับตัวต่อไปนะครับ Land and House นะครับกำไร 787 ล้าน เพิ่มขึ้น 21% year on year แต่ว่าลดลง 43% Q on Q ตรงนี้ดูดีนะครับดูดีกว่าที่เราคาดไว้ 43% แล้วก็ดีกว่าที่ตลาดคาดเนี่ย 27% จริงๆอาจจะดูว่า bottom line โตเยอะแต่ถ้าไปดูในรายละเอียดเนี่ยกำไรที่ดีขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นจากในส่วนของตัวรายการที่ไม่ใช่รายการพิเศษนะครับไอ้โทษที่ไม่ใช่รายการปกติก็คือ equity income นะครับจากตัว Land and House Bank ที่ ผลประกอบการออกมาดีใน Q3 จาก ECL ที่น้อยนะครับแล้วก็มี gain from investment นะครับซึ่งมันก็เหมือนแบงก์อื่นๆนั่นแหละแต่ Q4 เนี่ยเท่าที่คุยกับ ICE เนี่ย คิดว่า NIM ก็น่าจะยังต่ำเนาะแล้วก็ในมุมของตัว gain from investment ดูเขาเรียกอะไร bond yield เนี่ยมันหักหัวขึ้นก็อาจจะไม่ได้ดีเท่า Q3 เพราะฉะนั้นอันนี้ก็อาจจะเป็นอะไรที่เป็น สไปค์ขึ้นมาในระยะสั้นนะครับกับอีกอันนึงก็คือเรื่องดอกเบี้ยจ่ายที่ลดลงนะครับจากการคืนเงินกู้ที่เร็วกว่าคาดเราเชื่อว่าเขาขายตัว Service Apartment ที่อเมริกาได้เงินมาเป็นหมื่นล้านเนี่ยเอาไปคืนนี่ก็ช่วยในการลดภาระหนี้สินก็ทำให้ bottom line ดี แต่ถ้ามาดูในเชิงของ corporation พวก housing business ของเขาเนี่ยรายได้ยังลดลงนะครับทั้ง
อืม
year on year และ Q on Q margin ก็อาจจะยังยืนต่ำอยู่ระดับประมาณสัก 23% นะครับแล้วก็การขาย Terminal 21 พัทยาปีที่แล้วไปเนี่ยมันก็ทำให้ contribution จากตัวธุรกิจที่เป็น retail ของเขาเนี่ยก็ลดลงในไตรมาสนี้นะครับอาจจะมีแค่โรงแรมอย่างเดียวที่เริ่มเห็นสัญญาณการฟื้นตัวขึ้นนะครับ จากในเรื่องของ seasonality ที่มันดูเริ่มดูดีขึ้นมานะครับก็เลยทำให้ภาพรวมๆเนี่ยในมุมของ Land เองอาจจะยังไม่ได้มีอะไรที่ดูน่าตื่นเต้นนะครับบ้านยังไม่เห็นสัญญาณฟื้นตัวเร็วๆนี้ก็อาจจะทำให้ความน่าสนใจในการลงทุนของเขาเนี่ยยังไม่ได้เด่นเท่ากับตัวอื่นแม้ว่าราคาหุ้นจะค่อนข้างถูก นะครับเราเป็น neutral rating นะครับ target price อยู่ที่3.69 บาทครับ
โอเคต่อเลยครับ
SC Asset นะครับกำไรไตรมาส 3 390 นะครับติดลบไป 23% year on year แล้วก็ติดลบ 7% Q on Q นะครับก็ถือว่าดูไม่ค่อยดีเนอะเพราะติดลบทั้ง2มิติเลยแต่ว่าทั้งหมดเนี้ย in line กับที่เราแล้วก็ตลาดคำนะครับไตรมาสนี้เองมันเห็นสัญญาณแล้วแหละตั้งแต่ต้นว่า Pre-sale เขาเนี่ยมีการติดลบนะครับทั้ง year on year และ Q on Q รายได้ก็คงจะต้องติดลบซึ่งมันก็เป็นไปตามนั้นนะครับขณะที่ตัว gross margin ก็ยังเป็นหนึ่งบริษัทที่อาจจะยังใช้ marketing ค่อนข้างสูงอยู่ในไตรมาสนี้นะครับก็เลยยังลดลง 0.6 percentage point year on year แล้วก็ 1 percentage point Q on Q นะครับแต่ว่าเขาก็ไปใช้ internal cost control ก็คือลดพวก admin cost ต่างๆลงไปได้เนี่ยก็เลย compensate ได้บางส่วนนะครับ ไตรมาสนี้มีตัว drag อีกอันหนึ่งก็คือเขาเพิ่งเปิดโรงแรมใหม่ Chromo สุขุมวิท29นะครับเพราะฉะนั้นโรงแรมเนี่ยช่วงเปิดเนี่ยมันจะเป็นช่วงที่ยัง make loss อยู่ นะครับดังนั้นตัว equity income ที่เขาแชร์มาจากธุรกิจนี้เนี่ยก็ ขาดทุนมากขึ้นนะก็เป็นตัวดึงผลประกอบการในไตรมาสนี้ลงนะครับแต่ว่า จากเรื่องราวพวกนี้คือเขาเตรียมความพร้อมสำหรับการเติบโตในปีถัดไป short term ก็คงจะ มี negative เข้ามาแต่ว่า medium term to long term เราคิดว่าดีนะครับ Q4 นะครับ Pre-sale น่าจะโตดีเพราะว่าเปิดโครงการเยอะเรามอง Steel สุขุมวิท 20 ซึ่งเป็นคอนโด Luxury เนี่ยเปิดมาคงจะได้ผลตอบรับที่ดีเพราะว่า location ดีแล้วก็จับกลุ่มตลาดลูกค้าได้หลากหลายทั้งคนไทยที่มีฐานะแล้วก็ต่างชาตินะครับ แล้วก็ในส่วนธุรกิจบ้านนี่ active มากไปงานทุกงานที่มีจัดงานเองนะครับเราเชื่อว่า
ใช่
margin อาจจะยังไม่ได้ ดีมากเท่าไหร่แต่ว่า top line น่าจะมานะครับก็เลยทำให้ Q4 เราคิดว่ากำไรน่าจะฟื้นตัวขึ้นนะครับแล้วก็ เป็นฐานที่ดีสำหรับปีหน้าที่เราคิดว่ากำไรของเขาเนี่ยน่าจะกระโดด จากในเรื่องของตัว คอนโด 2 โครงการนะครับที่จะมีการรับรู้รายได้ตั้งแต่ช่วงต้นปีเลย แล้วก็ต้องดูในส่วนของโรงแรมนะครับปีนี้ที่ยังขาดทุนทั้งโครโมเองแล้วก็ The Standard พัทยานาจอมเทียนที่เปิดในเดือนตุลาเนี่ย Q4 ก็คงจะยังขาดทุน พอปีหน้ารับรู้รายได้เต็มปีเนี่ยแล้วก็ occupancy rate เราคิดว่าน่าจะเป็นในโทนปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับแต่ทราบข่าวมาว่าจองเต็มนะครับสำหรับที่พัทยาเนี่ยไปถึงปีหน้าแล้วนะครับในภาพรวมเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยกำไรจากตรงนี้ก็จะเป็นจาก negative ปีนี้จะ turn เป็น positive ปีหน้าก็จะเป็นตัวช่วยเพราะฉะนั้น SC ดูน่าสนใจนะครับอันนี้เราพูดมาสักพักนึงละว่าถ้า investor shift focus ไปมองกำไรปีหน้าเนี่ย growth double digit นะครับปัจจุบันเทรด PE 4.5 เท่าปันผล 8.8% เนี่ยเรา แอบชอบนะครับสำหรับ SC นะครับ target price ของเราอยู่ที่ 2.45 บาทครับบอก
โอเคได้พี่โจผมถามเร็วๆนิดนึง ถ้ารวบระหว่าง Q2 กับ Q3 Q2 เนี่ยถ้าจำได้พี่โจเคยบอกว่า margin มันก็ดูไม่ค่อยดีเพราะว่าตอนนั้นเราเจอหลายเรื่องเนาะพี่เรื่องแผ่นดินไหววันสุดท้ายของไตรมาส1ไตรมาส2โดน impact เต็มๆหลายคนต้องลดราคาให้เอาในเชิง margin ก่อน3เทียบ2เนี่ยมันฟื้นไหมพี่มันถูกใจพี่หรือยังหรือพี่คิดว่าเฮ้ยมันก็ยังไม่ได้กลับไปเป็นเลเวลปกติ
ครับ โดยเอารวมๆเนี่ยเห็นสัญญาณการฟื้นตัว
เอารวมๆ
อยู่บ้าง
โอเค
นะครับ เริ่มค่อยๆดีขึ้นแต่ว่าก็ยังไม่ได้แบบฟื้นแบบโหกลับไปอยู่ในระดับปกติเพราะระดับปกติเนี่ยมันต้องแบบ30 up
อืม
บางที35ก็ยังเป็นไปได้ในบาง quarter แต่ไตรมาสนี้ก็ยังเห็นอยู่ต่ำ30อยู่หลายหลายบริษัทเหมือนกันแล้วก็บางบริษัทตัว margin ก็ยังคงลดลงนะเพราะฉะนั้นถ้าถามรวมๆเนี่ยเราคิดว่ามันดีขึ้น แต่ก็ยังไม่ได้เป็นสถานการณ์ปกติอยู่นะครับ Q4 ก็น่าจะยัง ไม่ปกติแต่คงหวังว่ามันจะดีขึ้นไปอีกเพราะว่าถ้าเกิดเราดูเนี่ยตัว supply ถ้าตามเนี่ยของเราก็จะมีทำตัว Housing Market Monitor นะไอ้ HMM ที่บอมถามตลอดว่ามันคืออะไรเนี่ย เราก็ track นะว่าการเปิดตัวโครงการใหม่ในแต่ละเดือนนะครับในตลาดเป็นยังไงนะครับก็จะพบว่าหลังๆมาเนี้ยการเปิดตัวมันอยู่ในมือของ
โอเค
developer รายใหญ่เกือบหมดเลย นะครับ 90% เนี่ยเดือนที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นกำลังจะบอกว่า คนที่ยังสามารถเปิดได้ โครงการใหม่ได้ณขณะนี้โดยที่แบงก์ปล่อยกู้นะครับก็จะเป็นคนที่เขาเรียกว่ามีความพร้อมมากกว่าในเรื่องของการทำโครงการนะครับแล้วก็การกำหนดราคารวมถึง supply ถ้าไปอยู่ในมือรายใหญ่ที่มีเขาเรียกความเสี่ยงหรือว่าความ liquidity risk ที่มันน้อยกว่ารายกลางรายเล็กเนี่ย ถ้าขาดทุนคงไม่ขายนะครับดังนั้นเองในแง่ของตัว margin เราคิดว่าปีหน้าเนี่ยน่าจะดู improve ขึ้นจากปีนี้ได้อีกนะครับก็หวังว่า ถ้าผ่านปีหน้าไปเป็นปี27นะครับตัว margin ของตัวธุรกิจบ้านควรจะกลับไปใกล้ๆกับสิ่งที่เขาเคยทำได้ในอดีตครับ
โอเคครับพี่โจแล้วผมถามนิดนึง ดูทรงเนี่ยคำว่า winner always win คือ leader ก็ lead ต่อเนี่ยคำนี้มันใช้กับ sector พี่ได้เลยถูกไหม
ใช่ คิดว่าตอนนี้เป็นแบบนั้นนะครับ
เออ
คือตอนนี้มันสเกลอะบอม
ถูก
คนที่ทำขยายโครงการเยอะๆเยอะๆเนี่ยมันจะมีความได้เปรียบเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับเอาแค่ดอกเบี้ยอย่างเดียวคือบอมไปดูบอนด์สิเวลาเขาออกบอนด์เนี่ย
เห็นด้วย อืม
รายใหญ่อะพี่ก็ทำรายละเอียดในของแต่ละบริษัทเฮ้ยทำไมหลังๆในศุภาลัยแบบออกบอนด์ดอกเบี้ยไม่ถึง 2%
อ๋อ
1.7 อะไรเงี้ย ขณะที่รายอื่นๆหลายๆรายAP
เออ
ก็ลงมาเรื่อยๆนะเหลือ2ต้นๆแล้วนะ รายอื่นๆเนี่ยก็ยังอยู่
อืม
5% 6% อยู่เลยนะครับแค่ส่วนต่างดอกเบี้ยแค่นี้มันก็ประมาณสัก 4-5% แล้วอะบน net margin ที่อยู่ที่ประมาณสัก
อืม
10% โหมันห่างเยอะนะมันมี room ในการทำความแตกต่างกันได้เยอะอันนี้คือแค่เรื่องต้นทุนทางการเงิน แล้วถ้าเกิดเราไปดูในเรื่องของ bargaining power ในเชิงของ to suppliers นะครับซื้อของต่างๆเนี้ย ถ้าเราทำแค่30โครงการกับอีกคนนึงทำเกือบ200เนี่ย นะครับการซื้อของเนี่ย size มันก็ต่างกันเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยราคาก็ต่างกันอีกเพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้ในแง่ของมิติความได้เปรียบรายใหญ่ก็ได้เปรียบนะครับแล้วก็มีเรื่อง marketing อีก คือสมมุติพี่มียอดขายหมื่นล้านกับอีกคนนึงมียอดขายพันล้านน่ะพี่หักต้นทุนมาสัก
อืม
1% ไปทำ marketing ก็คือ100ล้านนะครับหมื่นล้าน 1% คือ100ล้านพี่ทำ marketing PR ตัวเองได้100ล้านน่ะขณะที่คนมีรายได้พันล้านหัก 1% เหลือ10ล้านสเกลในแง่ของการทำการตลาดมันก็ต่างกันอีกเพราะฉะนั้น
เออจริง จริงเลยอะ อืม
มันภาพมันเป็นแบบนี้แหละนะครับรายใหญ่ก็คงจะขยายตัวแล้วก็ win ไปเรื่อยๆแต่ว่าก็ต้องยอมรับนะว่า property เนี่ย มันก็ค่อนข้างที่จะเบี้ยหัวแตกนะในเชิงของการทำโครงการเนี่ยมันมีโอกาสอยู่ตลอดแหละ non listed เองนะครับหรือว่าคนที่ มีที่ดินอยู่และอยากจะทำโครงการนะไป JV กับรายกลางรายใหญ่หรือสร้างเองขึ้นมาเป็นเฉพาะโครงการเนี่ยมันยังมีอยู่ ยังมีโอกาสที่จะทำได้นะครับเพราะว่าเขาก็ไม่ได้ require margin หรือไม่ได้มี pressure บน margin สูงเท่ากับรายใหญ่เพราะฉะนั้นมันก็จะมี เนี่ย noise ของรายใหญ่ที่ยังมีโอกาสให้กับรายเล็กๆนอกตลาดทำโครงการออกมาได้เรื่อยๆนะครับแต่ว่าโอเคสเกลมันอาจจะต่างกันกับรายใหญ่แล้วก็อาจจะไม่ได้เป็นคู่แข่งโดยตรงนะครับบอมครับ
โอเคได้เลยครับพี่โจวันนี้ขอบคุณทางพี่โจมากครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ